คลิปนี้จะมาแนะนำการสำรองรูปภาพและวีดีโอใน iPhone iPad เรานะครับ ไปไว้ในคอมพิวเตอร์หรือ notebook นะ แก้ปัญหาความจำเต็มนะครับ หลายท่านนะครับใช้ iPhone iPad นะ ตัวนี้เช่นตัวนี้เครื่องนี้ที่ผมสาธิตเป็น iPhone สิบห้า Plus นะครับ ความจำอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกนะ ตอนนี้ที่ดูจากความจำภายในเนี่ย เราไปดูที่คำว่าทั่วไปแล้วกดไปดูที่เกี่ยวกับนะครับ อ่า เราจะเห็นข้อมูลรายละเอียดของเครื่อง โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะ นะครับ กดเข้าไปที่เกี่ยวกับโทรศัพท์เนี่ยจะเห็นว่าตอนนี้ความจำเครื่องเนี่ยเห็นมองเห็นอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก เห็นไหมคือความจำเครื่องนะครับ ความจุใช้ไปแล้ว หนึ่งร้อยห้าสิบสาม จิกเห็นไหม นะครับ แล้วข้อมูลเนี่ยมันมันมาจากไหนที่มันกินไปก็คือส่วนใหญ่จะเป็นรูปพวกรูปภาพและวีดีโอเนาะเพราะว่าผมทำคลิปผมก็จะถ่ายไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้บางทีเนี่ยเราเอาไว้ในเครื่องเนี่ย สิ่งที่ตามมาก็คือความจำมันจะเต็ม แล้วก็ที่สำคัญมือถือเรามันจะหน่วงด้วยนะครับ ดังนั้นเพื่อแก้ไขปัญหาพวกนี้นะครับ เราจะต้องสำรองพวกรูปภาพและวิดีโอของเราที่เยอะๆเนี่ยไปไว้ในคอมซะนะ ถ้าเรามีคอมหรือ notebook นะครับ โอเค วิธีการทำยังไง เอามือถือของเราเสียบกับคอมพิวเตอร์หรือ notebook เลยนะครับ iPhone iPad เนี่ยเขาออกแบบมาง่ายนะครับ แค่เสียบเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะเจอไดรฟ์เลยนะ ไม่ต้องมาแตะเหมือน Android นะครับ Android เนี่ยแตะเข้าไปมันจะต้องเลือกชาร์จ เลือกส่งถ่ายข้อมูล เลือกส่งถ่ายรูปภาพอะ แต่ของ iPhone เนี่ยแตะเข้าเสียบเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้นไดรฟ์ให้ให้เห็นเลย แล้วมันจะโชว์เฉพาะภาพและวิดีโอที่อยู่ในเครื่องทั้งหมดนะครับ เห็นไหม มันจะมีไดรฟ์ iPhone โผล่ขึ้นมาเห็นไหมครับ อ่า Apple iPhone เราก็ดับเบิลคลิกเข้าไปเลยนะครับ เปิดเข้าไป เนี่ยจะเห็นว่าตอนนี้พื้นที่ความจำที่ถูกกินไปก็คือตัวสีน้ำเงินนะครับ เห็นไหม อ่า เราก็ดับเบิลคลิกเข้าไปอีกครับ โอเค มันจะดึงไดรฟ์ที่ อ่า มันจะดึงโฟลเดอร์นะ ไม่ใช่ไดรฟ์โฟลเดอร์ที่เก็บรูปภาพและวิดีโอที่อยู่ใน iPhone เราขึ้นมาให้เห็นนะ นะครับนะมันจะมีอยู่สามโฟลเดอร์ แล้วก็ลองเปิดไล่ดูนะครับ อ่า ผมจะลองตัวนี้ก่อน นะ อ่า ถ้ามันเยอะมันก็จะโหลดนานหน่อยนะครับ ตัวนี้ของผม หนึ่งร้อยห้าสิบสาม จิกนะที่อยู่ในนี้นะครับ ความจำเครื่อง หนึ่งร้อยหก เอ้ย สองร้อยห้าสิบหก นะ ก็ใช้ไป อ่า ตอนนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบหก จิกแล้วที่ดูตอนแรกนะครับ เนี่ยครับ รูปภาพและวิดีโอเยอะเลย นะครับ ส่วนใหญ่ผมจะ อ่า อัดคลิปไว้นะครับ ถ่ายทำคลิปไว้ก็อยู่ในเนี้ย นะครับ ตัวไหนที่ยังไม่ได้ลงในช่องก็จะอยู่ในนี้นะครับ ตัวไหนที่ลงแล้วบางทียังไม่ได้ลบมันก็จะค้างในเนี้ยนะครับ ทีนี้พอมันเจอแบบนี้ทั้งหมดแล้วเราจะเอาไปไว้ในคอมเราทำยังไง นะครับ วิธีการเนี่ยไม่ยากนะครับ อ่า เช่นผมจะเอา แถวสุดท้ายก็แล้วกัน อ่า ลองดูนะ ถ้าเราจะเอาแถวสุดท้าย ผมจะทำการ Copy นะครับ Copy คือการคัดลอกนะ คือสำเนาไปนะครับ สำเนาไปเนี่ยมันจะ อ่า เราทำแบบนี้มันจะเป็นยังไงก็คือเราจะสำเนาตัวนี้ไปไว้ในคอม แล้วเราค่อยมาลบทีหลังก็ได้นะครับ วิธีการก็คือคลิกขวาแล้วเลือก Copy ครับ มันจะมีคำว่า cut กับ copy เห็นไหม cut นี่คือตัดนะครับ ตัดหมายความว่าลบจากที่เก่าแล้วไปไว้ในที่ใหม่ แต่ถ้า copy นี่คือคัดลอกจากที่เก่าแล้วไปอยู่ที่ใหม่อีกชุดหนึ่งก็คือสำเนาเข้ามาโคลนขึ้นมานั่นเองนะครับ หรือคัดลอกขึ้นมานะ พอเราเลือกอ่าคลิกขวาที่ copy อ่าที่เราเลือกเมื่อสักครู่นี้แล้วนะครับ ที่คอมเราแล้วก็คลิกขวาตรงพื้นที่ว่างๆนะนะครับ คลิกขวาแล้วก็สร้างโฟลเดอร์ขึ้นมา มันจะมีคำว่า new เห็นไหมนะครับ อ่ะ new เราก็เลือกทำการเลือกคลิกโฟลเดอร์ซะป้าบเข้าไปนะครับ เป็นสร้างโฟลเดอร์สำหรับเก็บรูปภาพวีดีโอ แล้วก็เปลี่ยนชื่อมันครับ อ่า มันจะให้เราตั้งชื่อนะ แล้วก็พิมพ์คำว่าสำรองจาก iPhone ก็ได้นะครับ ง่ายๆ อ่ะ โอเค สักครู่นะครับ พอดีถ่ายคลิปไปด้วยนะครับ มันก็เลยนั่นหน่อยนะครับ แล้วก็พิมพ์ลงไปเลยสำรองจาก iPhone อ่า โอเคนะครับ พอเราพิมพ์เสร็จแล้วก็กด enter ครับนะมันก็จะสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาให้นะครับ เราสามารถทำได้หมดนะ ไม่ว่าจะเป็น iPhone iPad ทุกรุ่นนะครับ เสียบกับคอมก็จะขึ้นลักษณะเป็นไดแบบนี้เลย อ่ะ พอเราสร้างโฟลเดอร์เสร็จก็กด enter เข้าไปครับ หรือดับเบิลคลิกเข้าไปทีนี้ จากนั้นก็คลิกขวาครับ คลิกขวาเลือกคำว่า paste ครับ paste แปลว่าวางนะครับ คลิกขวาใส่พื้นที่ว่างๆนะครับ หรือเลือกที่เป็นเครื่องหมายไอรูปสัญลักษณ์อะแล้วคือคำว่า paste แหละนะครับ อ่า มันเป็นการคัดลอกมานะครับ เห็นไหมรูปภาพและวิดีโอของเราก็จะมาอยู่ในคอมนะครับ แต่แต่ที่ผมทำเมื่อสักครู่นี้เป็นการคัดลอกนะ คัดลอกหรือ Copy หรือโคลนมานะครับ นะครับ รูปภาพวิดีโอ อ่า โอเค อ่า ทีนี้แล้วที่เหลืออยู่ใน iPhone ตอนเนี้ย ตัวที่เรา Copy มาเมื่อสักครู่นี้ยังอยู่ไหมยังอยู่นะครับ เพราะว่ามันเป็นการโคลนไปนะครับ ถ้าเรากลับไปดูที่เดิมเนี่ยนะครับ ตัวแถวสุดท้ายก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับเนี่ยยังอยู่เหมือนเดิมใช่ไหมทีนี้พอเรา Copy ไปแล้วเราอยากลบทิ้งเราก็ลากเลยครับ ลากเลย อ่า จากนั้นก็กด delete หรือคลิกขวาลบก็ได้นะครับ ถ้าเราไม่เอาละนะครับ คลิกขวาลบนะครับ delete ทิ้งไปเลย อ่า มันก็จะไปอยู่ในถังขยะนะครับ กด yes เพื่อยืนยัน โอเค อันนี้เป็นการคัดลอกนะ ต่อไปเดี๋ยวผมจะลองสาธิตการคัดทีนี้ คัดคือการลบจากที่เก่าแล้วไปไว้ในที่ใหม่เลย คือตัดนะครับ ตัดก็คือย้าย คัดนี่เป็นการย้ายนะครับ ก็คือเราคลิกขวาแล้วเลือกคัดเนี่ยนะครับ มันจะทำการคัดลอกไป แต่ว่าตัวเก่าจะถูกลบไปเลยนะครับ เนี่ยเลือกคัดปั๊บเข้าไป อ่า เสร็จแล้วดูนะ มันจะขึ้นลักษณะจางๆไหม เราก็ไปที่โฟลเดอร์ที่เราจะเก็บเลยครับทีนี้ ถ้า Copy มันจะอยู่ยังอยู่นะตัวเก่านะครับ ตัวใหม่ก็จะสร้างโคลนขึ้นมา แต่ถ้าคัดเนี่ยก็คือมันจะย้ายจากที่เดิมเนี่ยมาไว้ที่ใหม่เลยนะครับ มันจะลบออกจากตรงนั้นเลยนะ ถ้าเราเลือกคัดนะ อ่า นะครับ ถ้าเราไม่มั่นใจเราก็เลือก Copy เอาครับ แล้วก็ค่อยไปเลือกลบทิ้งทีหลังก็ได้นะ มันก็มีสองแบบนะ แต่ถ้าไม่อยากลบทิ้งทีหลังก็เลือก cut นะ cut ก็คือมันจะลบจากที่เก่าเลย แล้วมันจะมาอยู่ที่ใหม่เลยนะครับ เป็นการย้ายนั่นเอง เป็นการตัดมา cut ก็คือตัดนะครับ อ่ะ โอเค ตอนนี้ก็รอให้มันทำการย้ายมาจนหมดนะครับ ท่านที่มาเยี่ยมชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ความรู้ดีๆมาเรื่อยๆในช่องสอนออนไลน์ ถ้าติดปัญหาตรงไหนก็ทักสอบถามได้ครับ โอเค อ่ะ ตอนนี้ก็รอให้มันทำการย้ายมาจนเสร็จนะครับ เดี๋ยวพอเสร็จแล้วเราจะกลับไปดู ตัวนี้ผมจะสาธิตให้ดูแค่สองแบบเท่านี้นะครับ เพราะว่าการทำที่เหลือก็เหมือนกันหมดอะนะครับ ถ้าในมือถือเรามันมีเยอะเราก็สำรองไว้ครับ สำรองไว้ แต่ก่อนเนี่ยสำรองใส่แผ่นซีดีนะ แต่ว่าแผ่นซีดีมันมีข้อเสียนะ คือแผ่นซีดีถ้าเก็บไว้นานๆเนี่ยแผ่นซีดีมันจะลอกครับ หลายท่านคิดว่าเก็บไว้ในแผ่นซีดีแล้วจะดี แต่ตอนนี้ผ่านไปสักปีหนึ่งสองปีแผ่นซีดีจะลอกอัตโนมัติเลยเสียเลยทีนี้นะครับ ในปัจจุบันเขาเขาก็จะมีแฟลชไดรฟ์ขายนะ แล้วก็สำรองในแฟลชไดรฟ์ไว้ก็ได้ครับ แล้วก็เขียนสติกเกอร์ติดใส่แฟลชไดรฟ์ไว้นะ หรือถ้าเรามีพื้นที่ cloud cloud ก็คือพื้นที่บนอินเทอร์เน็ตอ่ะ เช่น Google Drive อย่างเงี้ยเขาให้อยู่ สิบห้า กิก ต่อหนึ่ง user อย่างเงี้ย เราก็สมัครหลายๆ user เอานะ นะครับ หรือพวก Mega อย่างเงี้ยนะครับ เว็บของ Mega ก็ให้ สิบห้า กิกเหมือนกัน อ่า แล้วก็สามารถไปสมัครแล้วก็ใช้งานได้ โอเคครับ ก็มาฝากกันนะครับ ตอนนี้ใน iPhone ของเรานะครับ ส่วนที่มันถูกลบมันก็มาหายไปละนะครับ ก็ยังเหลือในส่วนที่ยังเหลืออยู่นะครับ ซึ่งผมยังไม่ได้ลบ เดี๋ยวจะสำรองลงคอมอีกรอบนึง โอเคครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ความรู้ดีๆมาเรื่อยๆในช่องสอนออนไลน์ ถ้าติดปัญหาตรงไหนก็ทักสอบถามได้นะครับ ความรู้ดีๆในช่องตอนนี้ลงคลิปน่าจะเกือบ เกือบ ห้าหกพันคลิปแล้วมั้งนะครับ เป็นคลิปเกี่ยวกับความรู้ล้วนๆเลยนะครับ ถ้าไหนที่มาดูก็กดเยี่ยมชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามครับ